เห็นไข่เขาแล้วอยากกินไข่เค็มชายาเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
มันปูดดีอ่ะมันเหมือนอยากสั่งยำไข่เค็มอ่ะที่นี่มียำไข่เค็มไหม
ไม่มีหูมึงดูร้านเขาด้วย
ขอบ คุณนะครับ
โคตรเท่เลยว่ะ
ดาวินคาเฟ่
คาเฟ่
นะครับ
ที่ให้เราได้มาถ่ายทำกันที่นี่
แล้วก็ขอบคุณนะครับลูกค้านะครับกังนัมคลินิกนะครับเดี๋ยวนี้เราเริ่มแบบย้อนหลังเราเริ่มย้อนหลัง
และแขกรับเชิญของเราไม่มีใช่ป่ะอันนี้เราถ่ายแบบย้อน
ไม่มี
เราถ่าย
หลัง
เราจะคุยแบบย้อนหลัง
ย้อนไงก็เสร็จไปแล้วอะ
เราจะแบบ
เสร็จไปแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้คุยเสร็จแล้วจีบผมหน่อยบอกอ่อนไม่เป็นไปแล้ว อันนี้คือเรา reverse ไปแล้ว
รีเวิร์สไป
เอาวัน
reverse
แล้ว
นี้ขอบคุณกังนัมคลินิกด้วยนะคะอย่าลืมนะย้ำอีกทีนึงกับโปรดีโปรดังของเขาเหมือนเดิมเลยลูกค้าใหม่ก็
ไปแล้ว นะครับ
add ไลน์ไป add กังนัมคลินิกเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งมูลค่า 699 บาทถ้าเครื่องไม่ดีจริงคลินิกเขาไม่กล้ามาทดลองครั้งแรกหรอกโอเควันนี้
ครับผม ใช่ หนึ่งครั้ง ขอบคุณนะครับ ลอง House NDX เนี่ยเราจำได้เราจำได้เราจำได้
โอเคอ่ะวันนี้ลาไปแล้วเนาะสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับโอเคครับ
คำเดียวเลยนะทำเพื่อเหี้ยอะไรคะเนี่ย
วันนี้แขกยังไง
แขกรับอันนี้แขกคือใครอะไรยังไง
คนนี้คน follower ใน TikTok เกือบล้าน
เหรอ
อ๋อเป็นดาว TikTok เหรอ
เป็นดาว TikTok
ให้เขาแบ่งมาให้เราบ้างได้ปะ
เราเต้นไม่เป็นเราเลยไม่ได้ไปทางนั้น
ไอ้ที่หรือว่ากูต้องแบบว่าไปเต้นใน
มึงต้องอย่างนี้ป่าวะ
TikTok บ้างแล้ววะ
อย่างนี้หน่อยมึงนะอะไรอย่างนี้หน่อยนึง
เออ
เก็บ TikTok เลยตรง
วอเอวอเอ วอเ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 อ
ดีจะ TikTok เขาจะใช้แต่ช่วงบนนะว่าข้างล่างไม่ค่อยเห็นเขาก็จะเต้นกันอยู่แค่นี้คนนี้เขาก็คือ
ไอ้อีเนี่ยอีนี่ก็เคยพยายามใช้ครึ่งบนเหมือนกัน ครึ่งล่างไม่มีความรู้สึกแล้วตอนนี้ขี้เยี่ยวไม่รู้แล้วนะแม่ต้องใส่แพมเพิร์สแล้ว
โอ้ลูกค้าเข้าทีละ300-400 คนจะทำไงนะข้างล่างไม่รู้สึกแล้ว
ใจเยอะเกิน
มึงแต่คนเนี้ยกระนำทางของจริง
พูดเป็นเล่น
ป.4 มึงทำอะไรอยู่
ป.4 ลาบเป็ดกูทำลาบเป็ดอยู่ตอนนั้น
อันนั้นมันลาบเป็ดป.4
ไอ้ยี่พอป.5 ก็หันมาทำคะน้าปลาเค็ม
ป.6 อ่ะ
ป.6 ทำปลาดุกย่างอะไรเนี่ย
Okay, alright. Add it up.
พอดีเราลืมนะที่จะบอกไปว่ากังนำเนี่ย
โอเคเราลืมพูดอะไรนะ
เราลืมพูดว่ากังนำเขาดังเรื่องกำจัดขนแบบครบวงจรคือถ้าใครยังไม่ลองต้องลอง เนี่ยที่กูลืม เมื่อกี้
เฮ้ยเฮียรายการอะไรวะเนี่ย
น้องไม่มีนะ
เป็นควยเด็กอะไรอ่ะ เป็นตลกไปแล้วควยเด็กอะไรพี่
น้องหันมาบอกเป็นเด็กอะไรเนี่ย
เป็นกล้วยเด็กอะไรอ่ะ
ชื่อครับ
ผมชื่ออูโน่เหล่าทองพี่ถ้าแบบในวงการเขาเรียกกันนะแต่ชื่อจริงๆคือมอนนัฐาพี่
ชื่อในวงการอันเรียกงี้ชื่อในวงการคือ
ชื่อในวงการคืออูโน่
ใช่ชื่อในวงการอูโน่เหล่าทอง
อูโน่เหลาทอง
คนก็เลยเรียกเรารู้จักเราในฐานะอูโน่
ใช่อูโน่เหล่าทองพี่หรือเฮียฉีกเฮีย
ฮะ
เฮียฉีก
ฉีกเฮียฉีก
เฮียฉีก
เฮียฉีกคือเป็นแบบแนวฉีกมุกเขาเล่นนี่กันหล่อๆผมก็แบบไปฉีกอ่ะ
อ๋อสมมุติว่าแบบว่าสีเหลือง
แล้วผมว่าฟันเนี่ย
นี่อ๋อฉีกอ๋อเล่นเป็นเวฉีก
ไม่ได้แปลงอ่ะ ใช่
มึงคิดว่าเขาทำอาชีพอะไร
นายแบบไหม
ผู้ช่วยทันตแพทย์
เหรอ
ฮะ
ใช่พี่ผมเหมือนโดนบังคับเรียนมาจากมหาลัยจากที่บ้านบังคับเรียนมาเรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไร
เอาก็ถือว่าเราเรียนเก่ง
แล้วเวลาแบบเจาะน้ำลาย
ไอ้เครื่องดูดอ่ะ
ไม่บางทีก็เล่นตลกเอาเข้าจมูก
ดูดน้ำลาย นั่นไอ้เหี้ย
เหม็นเลยเหม็นตัวเอง <laughs> เหม็นตัวเองไปแล้ว
เคยมีแบบดูดลูกค้า แล้วโดนลิ้นไก่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวก็เอาเรื่องอาชีพก่อนแล้วเราแบ่งเวลายังไงวะทุกวันนี้
เออ
คือเหมือนผมจะตื่นประมาณ7 โมงเว้ย7:20เงี้ยก็ไปทำงานเข้างาน8 โมงก็เลิกงาน4 โมงเย็นผมก็เวลาว่างก็ประมาณแบบเหลือแค่ประมาณ1 ชั่วโมงผมจะต้มไก่ละ คือ5 วันเนี่ยผมต้องต้มไก่ละ
ต้องทำไม
ต้มไก่ทำไม
ผมไม่ได้พี่ไหนนะพี่ไหนผมต้องต้มไก่ ไอ้เรื่องไม่ต้มคือนอนไม่หลับผมว่าเป็นแนวนี้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อันนี้จริงอันนี้จริง
ไม่รู้มัน
ไม่แล้วจังหวะ
หันมาคุยหน้าจริงจัง
มึง พูดอ่ะเอ้ยมองว่าเอ้ยเมย์เขาต้มไก่อ่ะไอ้อ่ะ กูพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มีใครปวดหัวเหมือนกูปะต้มไก่เพราะว่าฟิตเนสตลอด
ไม่แบบ
ใช่3 ปีผมแบบเมื่อก่อนตอนที่ฟิตเนสผมมีแค่เสื่อผืนหมอนใบ ไม่มีส่งกลับมาตอนนี้ล่ะไม่มี
ฮะ
จางเลย ทิ้งไปแล้วมุก
ไม่คือมึงอ่ะไม่ควรไปเสื่อหมอนใบตั้งแต่แรกแล้วมึงต้องบอกว่าพี่เมื่อก่อนอ่ะไปฟิตเนสมีแต่ดัมเบลเนี่ย
ทิ้ง ที่ไงเป็นแนวที่
มึงก็ต้องเวนี้กูพามึงไปต่อได้ว่าถ้ามึงไปเสื่อผืนหมอนใบแล้วมึงให้กูไปตรงไหน
ไอ้เหี้ย มึงวันนี้เราตื่นมาเจอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ต้มไก่นี่คือจริงไหมเรื่องจริงไหม
จริงจริงผมต้มไก่จริงแล้วเคยมีปัญหาแบบกับคนคุยเรื่องต้มไก่จริงๆ
เหรอ
ทำไมไม่ซื้อเอง
เขาเป็นเกาเหรอ
เขา
มันไม่มีเวลาไงมึง
ไม่ชอบไก่ผม เอามันมีคนคุยคนนึงเหมือนเขามาอยู่กรุงเทพแป๊บนึงมาอยู่กรุงเทพแค่แป๊บเดียวแต่ผมแบบเจอในจีผมแบบเฮ้ยคนนี้แม่งดูโอเคดีผมก็เลยแบบไลน์รูปไป2-3รูปสักพักเขาก็ทักมาแล้วเหมือนแบบคุยไปคุยมาก็เขาขึ้นเหนือไปผมก็เฮียไม่เคยขึ้นเหนือผมแล้วอยากลองดูหนีตามไปเลย ไปอยู่เหนือมันอาทิตย์นึงอ่ะ
คือหนีตามคือแบบไม่เหมือน
แต่ผมไม่เคยแบบขึ้นเครื่องบินนะพี่ผมไม่เคยเครื่องบินผมก็เฮียไปแล้วขึ้นเครื่องบินพอจะลงอ่ะปวดหูชิบหายอ่ะ
อันนี้กูต้องรู้ไหมเรื่องนี้กูต้องรู้ไหม
ใช่ ไม่รู้แจมเข้าไปเอาเข้าไปในนั้นก่อนใช่พอหลังนั้นก็ไปอยู่ประมาณแบบวันที่3วันที่4โอเควันที่5เริ่มแปลกๆแล้วกูทำอะไรนี้แล้วหงุดหงิดกูละเอาละเริ่มแบบ คือเหมือนผม
แปลว่าทุกอาทิตย์
ไปอยู่บ้านเขาไปอยู่บ้านเขา
ขึ้นเหนือ ไปอยู่คอนโดเขาผมไปล้างตีนนะข้างในมันจะเป็นแบบห้องอาบน้ำเลยแต่ผมแบบล้างข้างๆชักโครกนิดเดียวผมแค่ฉีดตรงท่ออะ ทำอะไรอ่ะหยุดโอ้ กูก็กวางไอ้เหี้ย
อ๋อ คือฝั่งเปียกฝั่งแห้งอ่ะไม่คือฝั่งเปียกฝั่งแห้งอ่ะผู้หญิงบางคนก็ซีเรียส
เริ่มเหนื่อยแล้วอะเริ่มเหนื่อยแล้วอะ ใช่แต่ผมไม่รู้วิธี
มึงไปล้างฝั่งแห้ง
นิดเดียวนิดเดียวฉีดกึกกึกเอ้ยไม่อะไรรับได้เรารับได้เว้ยเราหนีตามมาแล้วเราต้องรับได้อะพอหลังจากนั้นก็เอาไก่
อกไก่
ไปซื้ออกไก่กันผมก็เลยบอกว่าเอ้ยจะซื้อแค่อกไก่เดี๋ยวมีดเดี๋ยวไม่ต้องซื้อเพราะอีก2 วันกลับแล้วที่ห้องเขาไม่มี
ไม่มีมีด
อุปกรณ์เลย
ไม่
อ๋อเพราะ
ไม่มี
มีมีด
อาจจะเป็น
อุปกรณ์ครัว
แต่ไม่มีเขียง
สไตล์แบบ
เลย
ผมก็เลยแบบ
ผู้หญิงไม่ทำอาหารอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่มีอุปกรณ์
ใช่ซื้อกินเดียวปุ๊บสักพักมาเรื่องเขียงต่อเอ้ยแล้วเขียงไม่ซื้อเหรอถามผมก็บอกเดี๋ยวหั่นบนจานหั่นใส่จานคือเอาแค่ปาดอะแต่พักก็บอกไม่ได้ต้องซื้อเอาไฟเขาเริ่มแรงแล้วผมก็จังหวะขึ้นรถมาแล้วผมขับอยู่ปุ๊บผมลืมเปิดไฟเลี้ยวมานี่มานี่ขับเองหลังจากนั้นพอถึงห้องปุ๊บผมก็ด้วยความของเยอะเราไปดอยกันมาเงี้ยเดี๋ยวผมเอาไปเก็บให้แล้วเขาก็บ่นบอกว่าเฮ้ยเธอทำตัวน่ารำคาญด้วยวะผมก็เริ่ม
เออ
ไม่โอเคแล้ว
แล้ว พอเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บผมก็ไปหั่นไก่ผมเฮียเริ่มแบบคอเบ้าแล้วเฮียกูมาทำอะไรวะ สัตว์เริ่มหั่นไก่เสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนปกติจ้าเอ๋ทำอะไรจ้าเตงผมว่าเอ้าอะไรมึงเนี่ยคืองงๆแล้วไงสักพักเขาบอกว่าเดี๋ยวทานไก่เสร็จอะไรเงี้ยจานใบนั้นอ่ะทิ้งเลยนะ ไอจานที่ใส่ไก่เขาบอกทิ้งเลยผมก็เลยแบบเฮียรังเกียจไก่กูละไอ้นี่คบไม่ได้นะก็เลยเริ่มแบบที่รอเวลากลับแล้วอ่ะเริ่มไม่มีความสุขผมก็เลยรอเวลากลับเสร็จปุ๊บพอขึ้นเครื่องบินเสร็จร้องไห้เลยพี่แล้วเขาเหมือนเรียกร้องความสนใจพอเครื่องจะออกแล้วอ่ะเขาก็ไลน์มาบอกว่าเอ้ยรถชนผมก็รถชนเฮียอะไรวะอ๋อรถข้างๆชนไปเป็นพยานให้เขา ใช่ไหมคือจะได้ผมอยู่ที่นั่น
รถคันอื่นชน
ใช่
ไม่ใช่รถตัวเองชน
ไปเป็นพยานเขาแล้วไงผมก็เลยแบบเสียงเป็นพยานได้
ตอนนี้กูกำลังวิเคราะห์อยู่ว่าสิ่งที่แปลกอ่ะคือมึงหรือมัน ตอนนี้มันมีสองอย่าง
ก็คือที่เล่ามาเนี่ยคืออันนี้คือเรียกว่าแฟนไหม
ไม่คนคุยนะแค่คุย
แล้วชีวิตนี้เคยมีแฟนไหม
มึงจริงๆคนคุย
เพิ่งเข้า
แล้วมึงหนีตามเขาไปทำเหี้ยอะไร
ชอบไหมเราข้างอ่ะ
กู
ผมเป็นแนวทุ่
อ๋อเป็นคนข้างรัก
รู้
มเทแต่ไอ้นั่นทุ่มทิ้งจริงๆผมมีแฟนมาแล้ว4 คน
อืม
นิวพิการไหนวะ เนี่ยนิวพิการ
กูไม่อยากรู้
<laughs> นิวพิการ จริงไปเกณฑ์ทหารมาไม่ได้เนี่ย
เออกูก็พิการนี่กูก็ตึงนี่เห็นไหมข้างนี้ใช่ใช่
นี่ดูดิไอ้ว่ามันดีกลับพี่ดู
ให้กูนิ้วพิการเหมือนกัน
วางยังไม่ได้ อ้าว
กูนิ้วพิการเหมือนกัน
ว้าอะไรวะเนี่ย
เรื่องความรักของมันเฮี้ยมากแฟนสี่คนมี story
เดี๋ยว
เนี่ย
หมดเลย
แป๊บนึงนะที่เล่าเมื่อกี้
ไม่ใช่แฟน
ยังไม่เข้าเรื่องเลยเหรอ ยังไม่เข้าเรื่องแฟนเลยเหรอ
ไม่เข้า 4 ชั่วโมงเนี่ย
เอาแฟน
กูอยากรู้ว่าแฟนมึงทรมานขนาดไหน
เอา งี้เอาที่แบบเรื่องพีคๆเลย
แฟนคนแรกของมันป .4
โอ้คนแรกเลยคนแรกเลยคนแรกเลย
พีคเหมือนกัน
ป.4 นี่เริ่มมีแฟนแล้วอันนั้นโดนโรแมนติกมากผมเขียนไดอารี่ส่งกันเลยแปะลงแปะรูปเขียนปากกาสีๆอะไรเงี้ย
สมัยเด็ก
ใช่ใช่หลังจากนั้นก็ไอเราไม่มีโรงแรมเราไม่รู้โรงแรมคืออะไรตอนนั้นอ่ะผมก็เลยแบบ
มึงป .4 ก็ต้องไม่
ป .4
อาศัยแบบว่าโรงหนังตอนแรกก็ยังไม่แบบไม่เป็นแล้วก็เลยแบบเริ่มไอ้นี่ละ
เริ่มจับ
ไอ้นั่นก็จับของเรานะ
เฮ้ย
โอ้
ได้รู้เรื่องสักเรื่องไหม
ก็ไม่ได้ดูไม่รู้เรื่อง
ขยำมา
มั่วกันในนั้นไปมั่วในนั้นแต่เขามีผ้าไงผ้าปิดประมาณนั้นแล้วก็เลิกกันด้วยโดยที่แบบผมดูเหมือนหล่อนะ เพื่อนในห้องชอบผมไอคนที่อยู่ห้องเดียวผมอ่ะมันคนดีนะแต่อีนั่นอะใส่ร้ายคือแฟนผมใส่ร้ายว่าแบบไอคนในห้องอ่ะมันตบแฟนจริงๆผมว่าไม่เห็นมีรอยข่วนเลยมันบอกว่าข่วนหน้าแต่มันไม่มีอะ
เออ เออ อืม อ๋อก็รู้ว่าเขาโกหก
อ๋อ
มันก็เลยความรู้สึกมันเลยแบบไม่ได้แล้ว
ใช่ผมไม่ชอบคนโกหก
ก็เลยเลิก
ว่ะ
เริ่มไม่ได้แล้วผมก็เลยแบบ
อืม
ตอนนั้นปออะไรนะ
ป.4 ถึงป.6 ใช่ป.4 ถึงป.6 แก่กัน
กูมีลูกกูจะไม่ให้ลูกดูละครนะ
พี่ เอา
เหมือน
มึงแต่คนที่พีคที่สุด
เมื่อกี้ยังไม่มีไม่พีคหรอ
ยังไม่พีคอันพีคที่สุดคือมันเป็นคนกินเลือด
ฮะ
ก็คือแบบ
มาเอาคนที่พีคเลยมา
กินเลือด
ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วมามึงจะกินเลือดกินขี้กินเหี้ยอะไรมึงมาเลย
ว้า ว้า คนนี้ผมก็ไปนอนเขาแต่ผมจะมีคติที่ว่าแบบ1 ถึง 4 เดือนอย่าเพิ่งมีเมียกันผมจะเบื่อผมเป็นคนขี้เบื่อมันเป็นช่วงโปรโมชั่น
ไม่แล้วเราเสือกเป็นคนคลั่งรักเราจะไม่อยากแบบหอมไม่อยากอะไรเขาอย่างนี้เลยเหรอวะ
ก็มีแค่หอมมีแค่จูบ
แต่ไม่มีอะไรกัน
แต่ไม่มีกันพอ4 เดือนแล้วผมก็ทำคลิปไปให้แล้วก็ขอเป็นแฟนเร็วนั้นหลังจากคืนนั้นก็ใส่กันเสร็จปุ๊บรอบหนึ่งพอตื่นเช้ามาอีกรอบหนึ่งก็เป็นแนวแบบพี่เข้าใจแบบอารมณ์มันสลึมสลือป่ะผมก็เลยแบบเฮียเอาหน่อยวะตอนเช้า
อืม
ขอสักหน่อยแล้วเราไม่เคยเลียเพราะเราเพิ่งมาเสียตัวตอนม.6
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็กำลังเลียอยู่กำลังเลียอยู่ผมก็ ไอ้ข้างขาเขาเป็นปานหรือเปล่าวะเป็นปานแล้วผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจหลังจากนั้นก็หันไปเห็นผ้าห่ม
อืม
เลือดเต็มไปหมดแล้วแล้วเขาบอกอุ้ยเมนเข้ามาผมก็เลยแบบเอ้าคือตรงนี้แดงไปหมดแล้ว เป็นแบบแนวซีอุย แล้วเป็นแนวซีอุยกูเลยเสียเลยวันนี้
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันพากันได้
ใช่อันนี้พากันได้
มันพากันได้
ไม่จริงๆเพราะว่าผู้หญิงเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนมาวันไหนบางคนอ่ะเขาไม่ได้มาแม่นวันไงนึกออกป่ะบางคนเขาก็เคลื่อนไปแต่เขามารู้ตอนที่ว่าเฮ้ยเธอ
ใช่ คือกู ใช่ มันมาแล้ว
ฉันมาแล้วว่ะ
แล้วผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมหลับตาผมก็ มันพิมพ์อ่ะมันพิมพ์ไม่ก็แบบ
แล้วอันนั้นเลิกเพราะอะไร
อีก5 วันเขาเลิกเลย
ครบอีก
แต่เขาพูดภาษาจีนใช่ป่ะ
เขาพูดภาษาจีนเขาบอกว่าเฉียวบังซ้อยเฉียวบังซ้อย ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูว่ากูสองคนอ่ะพูดไปเรื่อยแล้วนะมึงอ่ะตอนเนี้ยกูยังหาแกนมึงไม่เจอเลยแกนชีวิตมึงอ่ะ
เดี๋ยวบางซุย
เขาพูดภาษาจีนกับเพื่อนเขาว่าเขาหมดรักผมแล้ว
5 วันเลิกแล้วก็ไม่มีใครอีกเลย
โอ้โหจมอยู่นานพี่
แต่ว่าตอนเรียนมีคนเขามีขนไหม
ตอนแรกมันติดๆนะผมก็เลยแนะนำเขาไปคลินิกกังนัมตอนแรกเขามีขนเยอะแล้วคือพอไปคลินิกกังนัมเสร็จปุ๊บ คือชอบเราเป็นผู้ชายแล้วก็ต้องแบบ
ดูแลตัวเองหน่อย
ดูแลตัวเองหน่อยก็ต้องไปเลเซอร์ออกอะดิ
ถูกเราต้องไปที่ไหนต้องไปที่ไหน
กังคลินิกกังนัมมาดิมีหลายสาขาสยามรังสิตก็มีนะ
อ่า อ่า
แล้วก็มองไม่เห็นก็มีเนี่ยตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว
คือคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมบอกเลยว่า คิดซะว่าคุณดูซีรีส์ดีๆเรื่องหนึ่งนะครับเป็นซีรีส์แนว thriller นะครับฆาตกรรมสอบสวนเพราะว่ามีเลือดด้วยมีเลือดที่ปากด้วยเป็นแนวสืบสวนสอบสวนที่คุณจะต้องตั้งใจดูจริงๆขนาดคุณนั่งอยู่ตรงนี้ตากูจ้องมันตลอดนะ มึงเชื่อไหมกูกำลังพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวชีวิตมันอยู่ มันเหมือน puzzle ที่กูไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ฉะนั้นฟังไปเพลินๆคุณอย่าไปจับจดกับมันหรือคุณอย่ารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยแขกรับเชิญพามาไม่รู้เรื่อง ใช่ครับเราไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้เรื่องเราคือเพื่อนของคุณครับ
คือเรื่องนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเรื่องจริงๆคือเรื่องของลูกค้าฉะนั้นวันนี้ขอให้เป็นส่วนหนึ่งตอนหนึ่งนะครับถ้าเป็นปลาร้าคือหนึ่งตอน หนึ่งตอนในโหลหนึ่งให้คุณได้รู้สึกว่าคุณได้เคี้ยวเนื้อปลาร้าเข้าไปแล้ว
เออ
อันนี้คือเนื้อหาใจความดีๆของลูกค้าที่เราจะต้องให้รู้เรื่องจริง
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการเลเซอร์ขนนะครับบอกเลยว่าตอนนี้กังนัมคลินิกคือเบอร์หนึ่ง
ใช่
ในวงการตอนนี้กับเครื่อง Long Pulse Nd:YAG ที่นำเข้ามาจากอิตาลีโดยคุณรูบาโต มอเรจีนี Long Pulse Nd:YAG ครับได้รับการรับรองจากองค์กรอาหารและยาของไทยคืออย.
อย.
มาจากอร่อย
ไม่
เขารับรองแล้วว่าอันนี้อร่อยมากๆ
ใช่เขาเลเซอร์ขนก็ไม่ใช่อาหารค่ะเขาดูภาพรวมความปลอดภัยทุกอย่าง
เอาแน่ ครับผมอาหารและยาของไทยอย. SEO และสหรัฐอเมริกาครับ USFDA
ครับ
ปลอดภัยและประสิทธิภาพในการกำจัดขนให้เหมาะสำหรับผิวคนเอเชียโดยเฉพาะช่วยกำจัดขนได้ตรงทุกรากขนและก็ไม่ทำให้เจ็บด้วย
แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเป็น IPL ทั่วไปเนี่ยไปซื้อทั่วไปก็ได้อาจจะไม่ต้องมาทำที่คลินิกก็ได้แต่ว่าขนมันจะเกิดขนคุดนั่นแหละแล้วก็ไม่สวยนะคะและที่สำคัญจะต้องมานั่งแก้ปัญหาอีกคือเท่ากับว่าเราอะจะเสียเงินซ้ำซ้อนแต่
ครับ
Long Pulse Nd:YAG เนี่ยต่างจากเครื่องทั่วไปตรงที่ลงลึกถึงรากลึกได้มากกว่าแล้วก็เห็นผลจริงตั้งแต่ครั้งแรกเลยจ้ะ
ถ้าสมมุติว่าเราจะมีแฟนสักหนึ่งคนเนี่ยเราคิดว่าไอ้ข้อดีข้อเสียของเราที่คนจะเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง
คือข้อดีของผมนะแบบ ผมจะชอบซักผ้าอันนี้คือจริงๆเลยแบบ
ข้อดี
ผมอยู่นิ่งไม่ได้แต่ไม่ได้ hyper นะผมจะเป็นแนวนี้แบบ
หรือว่ามึงแบบมึงเฟตามีนป่ะ
ไม่ได้ใช้คือใครคือใคร
ยาบ้าไงไอ้เหี้ย
แต่เสื้อผ้านี่คือดูแลตัวเองหมดรีดเลิศเองหมดทุกอย่าง
ไม่ค่อยได้รีดผ้าพี่
แต่ซักอย่างเดียว
ซักอย่างเดียวซักแล้วตาก
ถูพื้นล้างจานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชอบล้างจาน
ต้มไก่
ต้มไก่เอ๊ะไอ้นี่นี่นี่ต้มไก่ ต้มทุกวันขอมันครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วผมก็ไปต้มไก่ของผมบิ้วบิ้วหน่อย
ไม่ข้อดีของมันเขาบอกว่ามันเป็นคนโรแมนติกชอบทำงานไม่เคยมาสาย
ใช่โรแมนติก ผมมาสายแค่2-3 ครั้งเองถ้าเขานัด8 โมงไป8 โมงเป๊ะถึงแล้วแบบ
กับแฟนก็ตรงเวลา
ไม่ค่อย
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเอ้ยเขามึงมาหาแฟนเนี่ย
ผมเคยแบบมีคนคุยแล้วผมไปช้าสุดคือ2 ชั่วโมง เดทแรกนะเดทแรกคือ2 ชั่วโมงรถมันติดจัดแถวงามวงวานพอไปปุ๊บผมรู้สึกผิดจัดผมแบบขอโทษเสร็จปุ๊บผมก็พยายามให้เขา
เออ
energy กลับมาผมแบบไปปุ๊บนี่ฮาเลยเนี่ยเธอเฮ้ เนี่ยผมงี้เลยผมแบบใส่เต็มเต็มให้เขาแบบ energy ขึ้นอ่ะ
พยายามเล่นพยายามเล่นกับเขา
เออ
ใช่เขาก็
แล้วเขาโอเคไหม
ดีขึ้นดีขึ้นพี่ก็รู้สึกแบบมันก็ลบล้างไปอะไรเงี้ย
เออ มีอะไรอีกอะ
ชอบทำงาน
ขยัน
ขยัน
ผมทำอยู่4 งานอ่ะมีแบบ
เช็คอะไรบ้าง
ตอนนี้
มีผู้ช่วยทางแพทย์พี่แบบมัน8
อ่ะ
โมงถึง4 โมงเย็น
แล้วก็เป็น
แล้วหลังจากนั้นก็มา
อินฟลูเอนเซอร์ทำ TikTok
พวกรีวิวรีวิวงาน
TikTok เอารีวิว TikTok
มีอะไรอีก
แล้วก็มีขายเสื้อ
ไล่
พับเองส่งเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คนปั่น ใช่ใช่
งานที่สี่งานที่สี่
มีอะไรอีก
และส่วนในแอปพลิเคชันใช่
อ๋อ
ที่ว่าเขาจะส่ง
ของขวัญใช่ใช่ใช่
ของขวัญให้ใช่ไหมอ๋อ
โอเค
ใช่ใช่หลังๆเริ่มแบบเติมเองส่งเองแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้ยอด
เอาที่ทางใหม่ เป็นทางใหม่เลย
ทางไป
มันเป็นคนโรแมนติกมาก
แต่ข้อดีมันคือเป็นคนตลกด้วย
เออ
มันเป็นคนตลกกูคิดว่ามันอยู่กับพวกเรามันเกี้ยหายไงแต่พออยู่กับแฟนอะกูว่ามันงงิง
เออ
ใช่เป็นคนโรแมนติก
อ่ะมาข้อเสีย
ผมจะช้าพี่ทำอะไรชอบช้า
เรียบเรียงไม่ค่อยทันอย่างเงี้ยเหรอ
ๆไม่เข้าใจเวลาผมอะ
ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือพูดไม่รู้เรื่อง
มันจะไม่ค่อยเรียบเรียง
พูด ไม่ค่อยเรียบเรียง
ขี้น้อยใจ
ใช่คือน้อยใจแบบเอ้ยทำไมเขาตอบช้าเงี้ยคุยใครปะวะเธอทำอะไรอะแบบน้อยใจอะอารมณ์น้อยใจแบบเหมือนจะนิสัยผู้หญิงแต่ไม่ขนาดนั้นพี่
กับแฟนเหรอ เออเออ เออเออ
เราเก็บเงินเก่งไหมมึงหาเงินเก่งนะแต่กูรู้สึกว่ามึงแสดงมึงใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ
เออ
ไม่ค่อยเก็บเงิน
เอาไปใช้เรื่องอะไรหมด
ใช้อะไร
ซื้อของแต่ซื้อของมาแล้วก็มีความสุขกับ
ช้อปปิ้งเหรอ
เสื้อวงคือมันเป็นเสื้อวงแบบ90พวกเนวาน่าอะไร
เข้าใจเข้าใจ
มันก็จะแพงตัว
เงี้ยพี่
2-3 พันได้ไหมวะ
เฮ้ยเป็นหมื่นก็มีเป็นหมื่นก็มี
เป็นหมื่นผมเคยซื้อเยอะสุดมาแบบตัว30,000ให้ผมซื้อมาผมก็ตั้งโชว์แบบเฮียกูเก่งนะเนี่ยซื้อตัวนี้ได้แต่ก็คือภาคภูมิใจไงพี่แขวนเต็มราวเลยแต่เงินในบัญชีเหลือ5,000แต่มีความสุขนะ
แล้วขายบ้างปะ
ไม่ได้ขายเลยเพราะว่าผมไม่มีลมขาย
เออสเปค
อ่ะมาเข้าสเปคหน่อย
ผมมาชอบผู้หญิงแบบ nerd nerd แบบสื่อหนังสือเล่มหนึ่งเงี้ยชอบผู้หญิงเรียบร้อยแต่หน้าหมวยๆนะแต่เรียบร้อย
นางบอกว่าชอบใส่ลูกไม้
ใช่ใช่ผมจะเป็นแพ้แบบลูกไม้แล้วแบบสายเดียวหน่อย
ไม่ชอบสาวเปรี้ยวไม่ชอบเซ็กซี่
เอาจริงถ้ามันอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะผมชอบให้ความสบายใจกับเขานะ
อืม
ถ้าเขาไม่เป็นตัวเองอะ ผมจะแบบมันคุยด้วยไม่นานแล้วนะ
ใส่แว่นมานี่สเปคเลย
เฮ้ยผมมองก่อนเลยสมมติแบบว่าเดินแบบเปิดอกนมใหญ่มาผมไม่มองผมจะนอนมองแบบใส่แว่นมาเงี้ยมันดูน่าค้นหา
อายุล่ะอายุ
หลังๆมาผมอายุมันไม่เกี่ยวเลยพี่บางคนแบบอายุเยอะแต่แบบ mindset เขาแบบ
อ่าอ่าอ่า
ยังเด็กอยู่ก็มี
ใช่ยังเด็กอยู่ก็มีอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เป็นคนติดแฟนถูกไหมล่ะ
ติดพี่ติดอาทิตย์ละ 4-5 วันอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกัน
ถ้าเขาไม่มีเวลาล่ะ
เออ
ผมก็จะเอาเวลาผมไปหาเขา
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงตลกอะ
เออเออชอบป่ะชอบป่ะชอบป่ะ
ตลกเท่ากับเราเลยอะทับทางกันหรือไง
ก็ไม่เชิงทับทางแต่แค่แบบมันจะอยู่ด้วยแล้วมันจะดีดเกินไปอ่ะ โอ้โหพี่ลองเลยพี่ลองเลย
เฮ้ยมึงว่าไง
มันหมามันนี้อร่อยเสื้อ
เสื้อยืดกางเกงยีน
กางเกง รองเท้าอ่ะ
รองเท้า
กางเกงใน
เดี๋ยว
มึงคุยกันเลยมึงคุยกันเลย
เอาไม่ไปอยู่
มึงคุยกันเลย
กูสมมุติสถานการณ์
มึงคุยกันเลยกูไม่เหมาะ
สมุน
กูไม่เหมาะตรงนี้มึงคุยกันเถอะมึงคุยกันเถอะอ่ะมีสเปคอะไรอีกที่แบบว่า
ไปซะแล้ว
ไทป์ที่ชอบ
พิเศษเลยไหมเป็นพิเศษว่าแบบโอ้โหพี่ถ้าผมเจออย่างนี้ผมแม่งแบบเฮี้ยแพ้เลยว่ะ
แพชยานิดสเปคแบบนั้นหน้าแบบนั้นเลยแพชยานิดกัน
แต่ก็ไม่ติดหมายถึงว่าถ้าสเปคอย่างที่เราบอกอะแล้วเข้ามาคุยแล้วถูกใจก็โอเค
ใช่ใช่ผมชอบให้เขาเป็นสบายใจมากกว่า
แล้วเขาจะไปเจอที่ไหนอะเพราะว่า
เออ นอกจาก TikTok อ่ะ
เนี่ยตั้งแต่คุยมามีแต่ TikTok อย่างเดียวเลยนะที่เราทำงานหรือว่าแอปพลิเคชันไลฟ์อย่างเดียวเลยมันก็ผ่านคอมผ่านอะไรหมดเลยอะ
ใช่
ผมจะชอบแบบนัดเจอที่เยาวราช
ฮะ
คนคุย10 คนมีแฟนอะไรเงี้ยมีแฟนตอนปีหนึ่งอ่ะผมนัดเจอเยาวราช
เพราะว่า
หลังจากนั้นคนคุยก็ไปเยาวราชหมดเลย
ชอบสายกินเหรอเป็นสายกินเหรอ
ไม่
แล้วไปทำไม
ผมไม่ชอบไปห้างมันแต่งตัวง่ายพี่ใช่
มึงไปห้างมึงก็แต่งตัวง่ายได้นะเอาจริงๆแล้ว
มันผมไม่ค่อยรู้ไปสยามผมหลงนะผมไม่ค่อยไปสยามจริง
แล้วเราเที่ยวที่ไหนปกติ
ผมก็ว่าผมไม่ค่อยเที่ยว
เดินห้างก็ไม่เดินเหรอ
น้อยพี่เดือนแบบเดือนครั้งแต่ผมจะเดินแค่จตุจักรแค่นี้เพราะ
จตุจักร
อ่า
ว่าไปหาเสื้อแบบมันเป็นแนวผมมากกว่า
แล้วเราเที่ยงคืนป่ะเที่ยงคืนป่ะ
ห้างผมไม่ค่อย มีบ้างพี่แบบก็มีพวกเอกมัยอะไรอย่างเงี้ยน่ะพี่หลังๆมาผมไม่ค่อยเที่ยวอะไม่อยากผ่านเงินพี่
อ่ากว่าจะหาเงินได้
ผ่านเงินมาเที่ยววีพันสองพัน ใช่ครับ
อ่าเข้าใจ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 
หาเงินได้ก็ไปทำคลินิกกังนัมเลเซอร์ขนใช่
จริงแต่อันนี้เรื่องจริง
ไม่แต่ลูกค้าใหม่เขาฟรีนะรู้ยัง
เอาจริงเหรอ
ลูกค้าใหม่เขาฟรี
add ไลน์ไปเลย add
เออ
ทำยังไงพี่ทำไง
กังนัมคลินิก add ไลน์ไปเลย
ลูกค้าใหม่อย่างนั้น
add กังนัมคลินิกเนี่ยได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีไปเลย1ครั้งง่ายๆแล้วถ้าเกิดทำแล้วถูกใจก็ไปทำระยะยาวได้เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีปัญหาเรื่องขนเนี่ยต้องนึกถึงกังนัมคลินิกใครสนใจเนี่ยไปทำได้เลยนะคะเขาใช้เครื่องที่นำเข้าจากประเทศอิตาเลีย
เออ อืม ครับ เยี่ย
ของแท้แน่นอนยังไม่พอนะทำแล้วเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยและเขามีหลายสาขามากเดี๋ยวเราขึ้นให้นะจ๊ะแวะไปได้เลยสะดวกใกล้บ้านตรงไหนไปได้เลย
ไม่จริงสาขาเขาเยอะมากนะ
ใช่
เยอะเนี่ยอ่ะ9สาขานี่ขึ้นให้ดูอ่ะถ้าอยากติดตามอยากอะไร
ถูก TikTok
ช่องทาง IG TikTok หรือว่ามีเพจมีอะไรไหม
เป็น IG มอสณัฐฐานะครับ MOZNATTHA นะครับผมหรือช่องทางติดต่อคืออูโนเหล่าทองหรือเฮียฉีก
จีบหนูหน่อยหนูอ้อยไม่เป็น ตัวจริงฉันเละ สิตาวัวทอง เยิดจะใส่จะเยิด
กูหยุดนานแล้วกูหยุดมาสักพักแล้วมึงเชื่อกูเหอะ
ตัวไม่หยุด